สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีเรื่องที่ พุ่งตรงนะ เหมือนเป็นเรื่องสลดที่ มันมีข่าวนะครับข่าวคือต้องยอมรับว่ามิจฉาชีพตอนนี้ เยอะมากนะครับ มันมีแก๊งเงินกู้ซึ่งมีผู้ชายคนนี้ถูกหลอกนะครับแล้วก็ ข่าวลงอันนี้ข่าวลงเลยนะครับก็คือ ผู้ชายคนนี้ถึงกับ เสียชีวิตด้วยการ ผูกคอนะครับผูกคอตาย เออ มันเกิดจากอะไรครับอันนี้คือผมก็ต้องมาเตือนกัน ก็คือมันเกิดจากว่าเขาเนี่ยไปกู้เงินนะครับไป กู้เงินห้าหมื่นแต่ แก๊ง ได้ ให้เขาโอนเงินไปก่อน หกพัน บาท ซึ่งเขาก็ไม่มีไงเขาก็ไปหาเงินมา หกพัน บาทเพื่อมา เพื่อมาเปิดระบบและให้เงิน ห้าหมื่น ที่แก๊งเนี้ยหลอกเขาว่าจะให้เงินกู้ ห้าหมื่น เขาไปหาเงินมาหก หกพันนะครับไปกู้มาก่อน หกพัน ไปกู้มาแล้วแก๊งเนี้ยบอกว่าระบบ ทำการไม่สำเร็จ จะต้อง เพิ่มวงเงินนะครับเพื่อเอาเงิน ห้าหมื่นออกมานะครับเขาก็ไปกู้เงินเพิ่ม แก๊งนี้ก็หลอกเขาต่อบอกว่าต้องใช้เงินหมื่นหนึ่งเพื่อยืนยันตัวตน เขาก็ไปกู้มา ครับไปกู้มาเพื่อเอาเงินห้าหมื่นออกมาแล้วจู่ๆนะครับจู่ๆคือ แก๊งเงินกู้เนี่ย บอกว่า คุณไม่ผ่านการอนุมัติ ซึ่ง แล้วก็ไม่ไม่คืนเงินให้ด้วยนะครับไม่ไม่คืนเงินด้วยและติดต่อไม่ได้ ในที่สุดผู้ชายคนนี้ ต้องจบชีวิตลงด้วยการ ฆ่าตัวตายเพราะอะไรครับเพราะเขาไปกู้เงินมาไงกู้เงินมาหมื่นหนึ่งเพื่อ เพื่อเอาเงินห้าหมื่นออกมาจาก แก๊งเงินกู้พวกนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะเตือนนะว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ คุณไปกู้เงินมันไม่มีหรอกที่จะต้องจ่ายเงินก่อน คือคนกู้เงินก็ต้องไม่มีเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วอยู่ๆจะต้องเอาเงินไปวางเพื่อเอาเงินกู้ออกมามันเป็นไปไม่ได้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ ตอนนี้เจอกันเยอะมาก บางคนอาจจะไม่เจอแบบ ผู้ชายคนนี้ก็ได้ อาจจะเจอแค่ไม่ใช่ไหมแค่เป็นร้อยเป็นพันก็ได้ อาจจะไม่ถึงหมื่นนะครับอาจจะวางเงิน สองพัน สามพัน เพื่อเอาเงินกู้มาหมื่นสองหมื่นก็ได้นะครับ ผมย้ำนะครับย้ำเลยว่า ไม่มีที่ไหนนะครับที่คุณไปกู้เงินแล้ว เขาจะเรียกเงินก่อน ซึ่งมันเป็นการหลอกลวงแน่นอน ก็บอกว่า อย่าไปหลงเชื่อครับ มันเกิดจากอะไรครับเกิดจากว่าก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี้ย คนเดือดร้อนกันเยอะเรื่องการทำหากินไม่มีเงินใช้ก็ต้องใช้ระบบเนี้ยกู้ กู้ในระบบมันก็กู้ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันตรวจสอบเยอะ กู้นอกระบบก็เจอแบบนี้นะครับเจอทั้ง ดอกสูงเจอทั้งสิบแปดมงกุฎหลอกลวงเจอทั้งดูดข้อมูลในมือถือ ผมก็ ต้องบอกว่าคือถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยนะครับคุณ ขอให้ไอ้การกู้เงินเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้าย นะ มันอาจจะเกิดเป็นว่าเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เนี่ยมัน มันมีการหลอกลวงมีการปล่อยกู้กันเยอะมากทำให้เราขาดความพยายามที่จะจะหาเงินนะครับ คือไม่มีเงินก็ต้องหาเงินอันนี้ตามหลักเลยนะครับที่ถูกต้องอ่ะไม่มีเงินคุณต้องหาเงิน คือถ้าไม่มีเงินไปกู้เงินเนี่ย มันเป็นหนทางที่จริงอยู่ถ้ากู้ได้มันมันมันได้เงินไวไง ถ้าถ้ากู้ได้นะแต่ว่าคุณอย่าลืมว่ามันเป็นการใช้เงินในอนาคต ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีสุดก็คือเราต้องหาเงินนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าเราจะมีวิธีการหาเงินได้อย่างไรนะครับในโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยช่องทางหาเงินผมว่ามีเยอะนะจะย้ำว่าไม่มีหรอกครับ การที่เราไปกู้เงินแล้วต้อง เอาเงินไว้ให้เขาก่อนมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ อย่าเชื่อนะครับคุณกำลังถูกหลอก ย้ำนะครับขอให้การ กู้เงินเป็นทางเลือกสุดท้าย ครับสวัสดีครับ